สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่นบ่พ้อกับยายจุ๋มแล้วเด้อจ้าเด้อหลังจากที่หายหน้าหายตาไป ยายจุ๋มยากเวียกมื้อนี้ ได้หยังมาสู่พี่น้องเฮากินน่ะนี่แจ่วขมจ้ะนี่แจ่วเพียแจ่วบี ขมตายบ่เอาเรื่อง อันนี้ยายจุ๋มเฮ็ดลาบจ้ะนี่ แต่ว่าเป็นลาบสุกเนาะจ้ะเนาะ ยายจุ๋มลาบแล้วก็มาคั่วเอา แล้วก็มีย่างจ้ะย่าง เนื้อติดมัน ย่างจ้ำแจ่วขมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บ่แม่นแนวกินจ้ะอันนี้ดอกไม้ ผักยายจุ๋มก็มาเป็นสวนจ้ะมื้อนี้เบิ่งผักเฮา มาเป็นสวนเลยมื้อนี้ มาจ้ะมาพี่น้อง กินลาบสุกลาบขัวนำยายจุ๋ม แซ่บคือเก่าเนาะจ้ะเนาะว่าสิ กินลาบดิบมันก็บ่อันนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยกินลาบสุกเอาข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก่อนสิกินยายจุ๋มก็ขอบคุณนะจ้ะเด้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้ะเด้อทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนมาหายายจุ๋มตลอด ขอบคุณน้ำใจขอบคุณทุกเมมทุก ไลค์ทุกการติดตามเด้อจ้ะเด้อ ถ้ายายจุ๋มไปหายังบ่ทั่วบ่ถึงก็อย่าฝ่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆเด้อ ยายจุ๋มไปอยู่จ้า ขอเวลาแหน่ อาจจะไปยังบ่ทั่วบ่ถึงเนาะจ้ะเนาะ ยายจุ๋มก็ยากเวียกยากงานนำบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดการเฮ็ดงานนำ ก็เฮ็ด วิดีโอเฮ็ดคลิปไปนำใจมักก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะอาจสิมื้อสองมื้อลงเทื่อหนึ่ง หรือจั่งใดก็ แล้วแต่โอกาสคันว่างยายจุ๋มก็สิลงทุกมื้อก็สิไปหาเพื่อนๆทุกมื้อเด้อจ้ะเด้อ มาจะมาบาดนี้บ่เว้าหลายยายห่าง จุ บ่แม่นจุ ย่างเฮามาจ้ำแจ่ว แจ่วขมดีพี่น้อง ดีแท้ ขาดอยู่อย่างคือขาดต้ม ยายจุ๋มไปสวยบ่ทัน ต้มเบิดก่อน เคียงอยู่แถวบ้านเขาขายดีดีจ้ะ ไปสวยมันเบิดก่อน อันนี้ก็ลาบสุกเอา ใจก็อยากกินดิบพุ่นล่ะ พ่อบ้านมันบ่ให้กิน เลยกินสุก สุกก็แซ่บคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะมา พี่น้องเฮาได้หยังกินข้าวเช้าเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะมาเด้อกินลาบกับยายจุ๋ม ลาบขั่ว ผักคือหลายเลยกินผักหยังแหน่พี่น้องเอ้ย อันนี้ใบตูมจ้ะนี่ตูม โบราณ มันกับลาบเข้ากันเข้ากัน นี่บักดินใหม่พร้อม ขมดีตานาย แซ่บ สิกินผักหยังแหน่พี่น้องเอ้ย หลายอะไรก็ได้ นี่ใบบักกอก มาเด้อจ้ะมาเด้อพี่น้อง เพื่อนพี่น้องเฮาทั้งเมืองนอก ทางเมืองไทยทางฝั่งใต้ก็มาเด้อจ้ะเด้อ เขาว่าปลางัวน้ำยายจุ๋ม เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอะนะ ผักหน้าฝนก็งามงามพี่น้องมีแต่ผัก ปลูกเองเก็บเองบ่ได้ซื้อเพราะยางผัก มันจะผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นงานฝีมือ แล้วจุ๋มเห็นเขาขายอยู่หน้าเซเว่นเนาะจ้ะเนาะก็เลยซื้อซอยเขา30 บาท เฮ็ดจากใบตาลนี่จ้ะเนี่ย ต้นวาสนา งามเนาะเขาเฮ็ดงามงาม แซ่บพี่น้องบ่ได้กินโดนล่ะ แซ่บ จ้ะพี่น้องยายจุ๋มขอตัวแล้วจ้ะเด้อขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกการติดตามเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ พบกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ